ละพัน
กิโลละ 1,000 บาท กระทะยักษ์ออกแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยซีอิ๊วหวาน ซอสฝาเขียวซีอิ๊วจีนนะครับ ตัวนี้แหละตัวนี้สำคัญตัวชูโรงเลยครับ เด้งมากครับ นี่หนังนี่สามชั้นนี่เป็นอย่างนี้เลย หวานจากต้นหอมด้วย หนังจะเป็นสีทองครับใบกะ มาแล้วครับกราบสวัสดี FC ครัวลุงเด่นครับ สวัสดีผู้จัดการส่วนตัวด้วยนะครับ
สวัสดี FC ค่ะ
มาแล้วผู้จัดการบอกไม่ได้กินข้าวฝีมือลุงเด่นมาหลายวัน เมื่อวานไปส่งผู้จัดการส่วนตัวไปในเมือง กลับมาจากลาวก็รู้สึกจะหิวอาหารแบบบ้านเราเนาะอยากกินคะน้าหมูกรอบแบบเมื่อวานนี่แบบอยากกินมากเลยคะน้าหมูกรอบ ขับรถวนมีข้าวแกง มีแกงป่า มีเกาเหลาเลือดหมูไปแถวในเมือง ไปเจอร้านหนึ่งโอ้โหแบบอาหารตามสั่ง แวะกินคะน้าหมูกรอบไม่มีมีแต่หมูสด รสชาติไม่ถูกใจลุงเด่น วันนี้เลยกลับมา มาดูคลิปอีก อยากกินข้าวขาหมูหมูตุ๋นหมูตุ๋นหมูอะไรสามชั้น หมูตุ๋นอะไรประมาณนี้นี่เราได้ แต่บอกไว้ก่อนนะครับ วันนี้วัตถุดิบของลุงเด่นวันนี้ สุดติง อยากกินข้าวขาหมูที่กินกับกระเทียมลาว ใครจำได้ EP นี้เราซื้อมาจากประเทศลาวครับ นี่กระเทียมลาว เม็ดเล็ก ๆ หอมมาก นอกจากจะมีกระเทียมลาว น้ำผึ้งเดือน 5ของแท้จากเชียงรายลุงเด่นไปล่องใต้เกือบ 20 วันนะน้าเอามาส่งให้มี 30 กว่าขวดนะครับ ใครสนใจน้ำผึ้งเดือน 5 ของแท้ ทัก ID Line ผมตรงนี้เลยID Line อยู่ตรงนี้ สแกน QR code มาจะส่งให้ถึงบ้านครับ ซื้อไปไม่ต้องใส่ตู้เย็นเก็บไว้ได้ 1-2 ปีไม่เสีย ไม่ต้องใส่ตู้เย็นเก็บไว้ได้นาน 1-2 ปีครับแล้วก็มีวันนี้วัตถุดิบเราดีมากเลย อันนี้ก็คือน้ำตาลมะพร้าวจากเพชรบุรีครับ เราจะรังสรรค์เมนูจากหลายท้องถิ่นแน่นอน แล้วนี่เลยใครที่จำได้พริกไทยอำเภอปะเหลียน ว้าว ของดีจากอำเภอปะเหลียนครับ เดี๋ยวต้องมีสเต็กมากินแน่นอนนี่เผ็ดฉาร้อน กิโลละเท่าไหร่นะเธอ
กิโลละพัน
กิโลละ 1,000 บาท ไปดูในแต่ละไปดูที่ยี่ห้ออะไรทั่วไปที่ขายกันตามแมคโครอะไรอย่างนี้นะก็ขายกันอยู่100 กว่าบาทเองครับอันนี้กิโลพันครับเผ็ดร้อนหอม อันนี้ก็มาจากต่างประเทศอีกเหมือนกัน ใบกะวานนะสำหรับหอมมากใบกะวานครับ นี่เก็บไว้นี่มาดูใบกะวานกันหน้าตาของอันนี้มีก้านใบก้านกะวานด้วย นี่ทำเกี่ยวกับเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นนี่อร่อยมาก ยังไม่พอความแปลกของ EP นี้ ใครจำได้บ้าง นี่คืออะไรเอ่ย นี่ ใครจำได้ ใครตอบถูก ให้เวลา1 2 3นี่คืออะไรเธอ
น้ำอะไร
น้ำมันงาจากบรัชฉาน จากครัวป่าไผ่นะโห แล้วมันมีขาดผงใส่เนื้อแต่ว่าผงใส่เนื้อเราไม่ใส่เพราะนี่เราจะใส่น้ำมันงาด้วยครับน้ำมันงาจากราชฉานนะ มีสมุนไพรมีขิงกระเทียม เกากี้ แล้วก็ป่วยกักพวกอบเชยพวกนี้ทำให้เนื้อตุ๋นเรานี่สุดยอดแต่ยังไม่จบ วันนี้เรารังสรรค์ เมนูวันนี้รู้ไหมจะทำจากหมูอะไร นี่คือหมูป่าครับ นี่ โอ้โหผมจะตุ๋นสูตรของโตโต้เวียงจันทร์ทำหลาย EP แล้ว ก็คืออยากกินอ่ะคือมันอยากกินมาหลายวันวันนี้ก็จะจัดนี่เลยติดหนังอย่างนี้ครับนี่หนังหมูป่าแท้มี3เส้น ขนของเขาเนี่ยจะมีอยู่3เส้นติดกัน ว้าว อร่อยแน่นอนวันนี้หุงข้าวร้อนๆนะครับกินกับนี่เลย โอ้สามชั้นตุ๋นน้ำผึ้งเดือน5ใส่น้ำมันงา กินกับกระเทียมสดกระเทียมจีนเฮ้ยกระเทียมลาว จะเป็นยังไงต้องรอติดตามครับ ขั้นตอนแรกเลย อย่าลืมนะพริกไทยปะเหลียนนะอย่าลืมของทุกอย่างนี้นะ อันนี้เดี๋ยวเอาไปคั่วไฟให้หอมๆนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาหั่นหมูให้เป็นชิ้นพอคำ เมนูนี้ก็ทำหลาย EP แล้วแต่ว่าผมก็ชอบกินนะครับ ลองแต่ว่าวันนี้พิเศษกว่าทุกอย่างทุกครั้ง เพราะว่าเรามี พริกไทยปะเหลียน เรามีน้ำผึ้งเดือน5ใส่เข้าไปครับ หั่นหมูให้เป็นชิ้นอย่างนี้เลยนี่เลย เนื้อหมูป่าสวยๆครับ เดี๋ยวหุงข้าวฮ้อนๆหุงพี่น้องเหยหุงข้าวฮ้อนๆนี่หมูสามชั้นนี่เลยหั่นนี่เนื้อสวยมากหนังบางๆแต่สูตรนี้อาจจะต้องตุ๋นนานหน่อยครับเพราะว่าเป็นหมูป่าให้พอดีคำกินไม่หมดก็แบ่งพี่แบ่งน้องนี่ หมูแบบสวยๆเนื้อแบบใสๆเลยตั้งกระทะให้ร้อน เดี๋ยวเราจะเอาหนังหมูเนี่ยไปทอดก่อน ให้หมูมันเซ็ตตัวแป๊บหนึ่ง นะครับแล้วเราก็จะเอามาตุ๋นเหมือนลุงเด่นเคยทำหลายๆครั้งอยู่แต่ว่ารอบนี้วัตถุดิบของเรานี่อลังการงานสร้างครับมันต้องแบบแซ่บนัวตุ๋นเวลานี้ใช้เวลาตุ๋น เกือบ2 ชั่วโมงใส่ขิงใส่กระเทียม ใส่สมุนไพรลงไปรับรองแซ่บแน่นอนทดสอบดูนี่ ตุ๋นมาเนื้อนี่จะอร่อยมาก ถ้านะฤดูนี้ไม่ร้อนนะเอาใบตะไคร้มาพันจะสวยมาก ก่อนอื่นเลย ได้แล้วครับได้แล้วเนี่ย ใส่ หมูทั้งหมดนี้ไปเลย นี่ใส่เอาหนังหมูลงไปก่อนนะครับ ให้มันแบบ ทอดหนังมันให้นี่มันจะได้ เหลืองอร่ามฉ่ามน่าทานครับ ใส่ไปเลย หมูป่าจากจังหวัดตากนะครับเนี่ย เยอะมาก เดี๋ยวกระทะยักษ์โรงเรียนออกแน่นอนวันนี้ ไม่ได้ทำกับข้าวมาหลายวันจัดให้จัดหนักจัดเต็มครับ ทำให้หนังมัน สุกๆก่อน นี่หนังกำลังได้ครับ นี่หนังให้มันติดเหลืองๆหน่อย นี่หนังหมูป่าครับ แล้วก็ ออกมาสะเด็ดน้ำมันแป๊บหนึ่ง กระทะยักษ์ออกแล้วนะครับก่อนอื่นเลย ขิงกระเทียมตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนๆพอดีหน่อย เอา ตะไคร้กับขิงลงไปผัดแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวครับน้ำตาลปี๊บนี่แหละ หวานหน่อย สูตรนี้ โตโต้เวียงจันทร์ เฮ็ดให้กินแซ่บก็เลยติดใจ นี่เอาน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยไปผัดหน่อยหนึ่งวันนี้ไม่ใส่เยอะเพราะเราจะใส่น้ำผึ้งเดือน5ครับ ของดีจากเชียงราย เก็บไว้ได้ อย่าลืมนี่ด้วยนะวันนี้สูตรเราเยอะแยะครับนี่น้ำผึ้งเดือน5เอาน้ำผึ้งเดือน5เลยไปผัดเลยผัดกับขิงนี่เลย เห็นไหม นี่ดู ให้น้ำมันมันแตกมันหน่อย ครับแล้วก็ดูความหนืดของน้ำผึ้งเดือน5ครับ โลกินกับกาแฟนะครับน้ำผึ้งเดือน5เราเนี่ยใส่ไปเลยเอาไปผัดก่อน ไม่เอาหวานมาก เน้นสมุนไพรของดี เร่งไฟนิดนึง นี่ดู ฟองขึ้นมาแล้วครับกล้องมาดูลงในฟองนิดหน่อยนึง เห็นไหม เห็นไหม ได้ที่แล้วครับ ขึ้นไปเลยเราก็จะตามด้วยนี่เลย หมูป่าหมูสามชั้นหมูป่าครับลงไปผัดเลยครับ โอ้ยเสียง นี่ รวนไปเลยครับ นะ ขาดไม่ได้นะครับโป๋ยกั๊ก อบเชยทำให้ น้ำมันกระเด็น หอม ลงไปรวนเลยครับ เดี๋ยวจะสีทองครับหนังนี่จะเป็นแบบสีแบบทองคำเลยครับ กล้องขึ้นมาตามปกติเลยครับ พริกไทยปะเหลียนลุงเด่น ใส่ไป ใส่น้อยหอมน้อยใส่มากหอมมาก แล้วก็ตามด้วยต้นหอม นี่ครับ โอ้ มาละ วันนี้ผมจะใส่น้ำมันงาจากรัชฉานครับ น้ำมันงาจากรัชฉานลงมาเลย ใส่นิดนึงไม่ใส่เยอะ นี่โรยบนเนื้อหมูไปเลย โอ้ยกลิ่น โอ้โหกลิ่นน้ำมันงาโดนกับกระทะครับ ได้เรื่องเลยครับ อ้าวสุดยอด ครับนี่ผัดจนหอมได้ที่เติมไปเลยครับซีอิ๊วหวานซอสฝาเขียวซีอิ๊วจีนนะครับตัวนี้แหละตัวนี้สำคัญตัวชูโรงเลยครับ ดีนะ ดูครับ อ๋อกลิ่นขึ้นมาแล้วครับ โอ้น้ำมันงา ครัวป่าไผ่นี่ทำปฏิกิริยาใช้ได้เลยครับ ตามด้วยเกากี้นิดหนึ่งคนอื่นไม่ใส่ผมใส่ ตุ๋นมามันหอมนี่ครับนี่ ใส่น้ำผึ้งเดือน 5เข้าไปครับเดี๋ยวเราจะเติมน้ำนะครับ สักพักหนึ่งนี่หมูเรานี่จะ2 ชั่วโมงครับหมูเรานี่จะ หนังเป็นสีทองหอมมากหอมซีอิ๊วหวานนะครับ เดี๋ยว ก่อนจะเติมน้ำเอาเหล้าจีน ดูสี เติมเหล้าจีนไป หน่อยโอ้โห หอมนะครับ มาแล้วครับนี่ผู้ช่วยอยากกิน ผู้ช่วยไม่รู้จะกินหรือเปล่า สามชั้นแต่ว่าอร่อยนอนเติมน้ำไปเลยหม้อกระทะยักษ์เราครับ
ใส่หมดเลยอ่ะ
ใส่หมดใส่เกลือไปก่อน ใส่นิดนึง นี่ พอ ระหว่างที่รอน้ำจะเดือดนะครับใบกระวานสัก3 ใบครับใส่เข้าไป มันครับน้ำเดือดแล้ว บอกไว้เลยสูตรนี้ไม่ได้แบบทำเล่นๆทำมั่วๆแล้วก็ชิมเองอร่อยเองนะครับลุงเด่นทำหลาย EP ก็ ติดใจครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนื้อรอจนน้ำมันง่วนไปหมดเลยนะครับ สามชั้นเราเนี่ยหนังนี่จะเป็นสีทองเลยครับ ต้องรอดูนะครับเดี๋ยวเราชิมด้วยกัน นี่ อย่างนี้นะมีกระเทียมนะครับพริกขี้หนูสวนนะครับ นะเดี๋ยวหนังมันจะเป็นสีทองเลยครับแต่ว่าหนังหมูป่าไม่รู้จะเป็นยังไง ตอนนี้ กระดิ่งนี้บอกไปเลย ไปถึงหน้าบ้านนะครับหอมมาก ใครชอบเอาไข่พะโล้มาใส่ได้ก็ตามใจชอบครับเดี๋ยวปิดฝาไว้1 ชั่วโมงครับ ค่อยมาดูกันอีกทีนึงนะครับ กระเทียมลาวหัวแน่นไหม เธอลองกัดดูกลิ่นนี่กลิ่นของกระเทียมลาวนี่
แน่น กินชุนมาก
ฉุนมากเลยครับกินกับ หมูสามชั้นนี่น่าจะดีนักแลเลยนะครับ
พอหรือยังนี่จำ
แล้วก็ตุ๋นไว้อยู่ปิดฝาไว้ละ
น่าจะพอแล้วเนาะ
พอละ นี่น้ำผึ้งเดือน 5เหนียวเหนียวหนืดๆครับ
ปลาถูกกิน
ของแท้เลยนะครับนี่ยังไม่โดนฝนนะครับก่อนผมไป ตอนผมไปล่องใต้กับพี่เคนครับทีมงานเรามาส่งไว้ให้ที่บ้าน30 กว่าขวดครับใครสนใจก็ทักลุงเด่นมานะครับ นี่เหลือไว้หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเหลือไว้ผัดเผ็ดหมูป่าสักจานครับจะได้มีแรงนะพริกไทยปะเหลียน กิโลละ1,000นะเนี่ยกินกับสเต็กกินแบบทำแกง อันนี้ก็อร่อยนะเธอใส่
แกงเลี่ยง
แกงเลียงนะแกงเลียงกุ้งสดครับ
หอม
พริกไทยจากตรังอำเภอปะเหลียนครับ ใครที่ได้ดู EP ก่อนหน้าที่ไปหาปลาเคนนี่ เลยสแกนนี่เลยเนี่ย แพงแต่ว่าคุ้มนี่พริกไทยแดงกับพริกไทยดำนี่พริกไทยแดงครับ สุดติ่งอร่อย
พริกไทยขาวก็มีเด้
บอกแล้วว่าสูตรนี้ไม่ธรรมดาครับนี่ หนังหมูเราเริ่มจะได้หนังนี่เป็นหมูป่าเนื้อแน่นๆครับหนังแบบ นี่น้ำ ซอสนี่ก็ฉ่ำมากดู แบบเดียว ข้นแล้วก็หอมมากครับนะเอา บางทีผมทำไว้เยอะๆอย่างนี้นะน้ำซุปมันเหลือในยายทันนี่ก็จะ เอาไปไข่พะโล้มาตุ๋นต่อครับต้มไข่แล้วเอามาตุ๋นวันนี้อีกสัก4-3-5 ชั่วโมงนะรสชาติจะดีมากครับนี่ดู แล้วนี่ลุงเด่นไปตลาดมา แตงกวาถุงละ20พริกขี้หนูสวน นึกว่าบ้านหลงหวายจะไม่มีครับถุงละ10 บาทพริกขี้หนูสวนนี่นะกินกับ ขาหมูกินกับนี่นะโอ้โหมันจะดีมากครับมันจะเม็ดเล็กๆนี่นะครับกินทีละ1 เม็ดไปเลย
เผ็ดแบบ
จะหอมมากหอมแบบขึ้นจมูกเลย โอ้หิวข้าวแล้วครับตอนนี้เดี๋ยวดู นี่นะกินกับแตงกวานะมีต้นหอมนะ กระเทียมลาวครับ กินฉุนๆเลยกินแบบกระเทียมแท้เลยนะ ขออีกสัก ยังนะครับผมต้องขออีกสักให้น้ำมันง่วนไปอีกหน่อยหนึ่งใกล้แล้วครับเดี๋ยวปิดฝาไว้อีก ครึ่งชั่วโมงแล้วกันนะบรรยากาศ ดีๆชมดอกไม้ต้นไม้กันไปนี่โอ้ มาแล้วครับเมื่อลุงเด่นบอกไว้ว่าหนังเขาจะเป็นสีทองเนื้อ สามชั้นนี่จะเป็นสีทองเลยครับแล้วนี่เป็นเนื้อหมูป่านะ เด้งๆครับสูตรนี้ ก็คือต้องทำกินเองไปตามตลาดจะไม่มีขายครับ เน้นกลิ่นของ น้ำลายแตกมากครับ เน้นอันนี้ใบอะไรนะ ที่ลุงเด่นใส่เมื่อเช้าลืมชื่อแล้วครับเนี่ย หิวจนลืมครับนี่นะแล้วก็น้ำซุปนี่ฉ่ำไม่ต้องไปใส่แป้งสิงคโปร์เลยนะครับฉ่ำมาก คือหมูเรานี่จะ เด้งมากครับนี่หนังนี่สามชั้นนี่เป็นอย่างนี้เลย หวานจากต้นหอมด้วยหนังจะเป็นสีทองครับใบกะวานลืมจำชื่อได้แล้วนี่ สูตรนี้ตามร้านอาหารก็อาจจะไม่มีต้องทำกินเองครับ นะ มันจะนุ่มกัดเข้าไปนี่มันจะแบบ เป็นสีทองอลามเลยครับ เดี๋ยวถึงเวลาชิมแล้วครับเนี่ยได้แล้ว ตุ๋นจนน้ำมันง่วนเลย นี่ดู หนัง อันนี้เป็นสูตรแรกของผมเป็นหนังหมูป่าครับเดี๋ยวเรามาชิมดูว่า รสชาติของหมูป่าหน้าตารสชาติมันจะเป็นยังไงเนี่ย ช่ำๆโรงเรียนบอกไว้เลยครับก้อนเดียวนี่นะก้อนเดียวแค่นี้นะครับ จริงๆกินอิ่มเลยนะ อ๋อเนื้อมันแน่นครับกินกับพริกขี้หนูสวนกินกับกระเทียมต้นหอมอะไรเนี่ย เนี่ยดูฉ่ำมากอย่างนี้นะครับ นี่น้ำซอสเขา เอาราดบนข้าวได้ครับ นี่โอ้โหฉ่ำๆใครชอบฉ่ำๆนี่มาเลย เนี่ยฉ่ำอย่างนี้เลย ใครดูตอนตี 1นะผมบอกไว้เลยว่า นี่ ต้องวิ่งไปปากซอยร้านสะดวกซื้อเลยแบบเนี่ยช่ำๆครับเดี๋ยวผมจะปิดแก๊สละ เดี๋ยวตักใส่จานนี้ครับ เนี่ยวันนี้ตั้งใจทำ นี่ครับ สีหนังหมูนี่แบบ ฉ่ำมาก กลิ่น ที่เราตุ๋นมาเนี่ยสุดติ่งครับซอสจีนเหล้าจีน โอ้ยกักนี่ขิงนี่ขนาดขิงยังเป็นสีทองเลยครับเนี่ย ดูหนังหมูครับ ป้าเดี๋ยวให้ผู้จัดการตักเดี๋ยวนั่งกินข้าวกันครับดู นี่เลยครับสีที่โรงเรียนต้องการ หมูสามชั้นตุ๋นน้ำผึ้งเดือน 5จากเชียงรายครับสีแบบเข้มข้นมากเวลากินก็ กระเทียม พริกขี้หนูสวน มีผักตามที่เราชอบพริกขี้หนูสวนกับกระเทียมนี่กินกับอันนี้มันจะอร่อยมาก น้ำลายไหลปื้ดเลยครับ เมื่อวานก็เดินทางหลายวันตั้งใจอยากจะกินเมนูนี้ นี่ ดู เดี๋ยวเรียนขออนุญาตใช้มือ เลยครับใช้มือชิมเลย ว่าหมู หนังหมูเนี่ยเป็นยังไงบ้างหนังหมูป่าครับ อร่อย ได้ พริกหนูสวนเม็ดหนึ่ง กระเทียมอันหนึ่ง อร่อยกว่าที่คิดไว้เยอะเลยครับ ใช้ได้เลย ชอบมาก เวลากินในปากก็จะแดงๆดำๆหน่อย เจอ พริกขี้หนูสวนหน่อย ละลายเลยครับ ทำไม่ยากแต่โคตรอร่อยสูตรนี้ ข้างใต้เรานี่มีมดแดงไฟด้วยตายละ มดแดงไฟ มดแดงไฟไปไหนอ่ะ ยกขาสูงๆเอาเด้อ มดแดงไฟ เนาะ ก็มาดูหน่อย นะ มาดูตรงนี้นะครับเวลาผมกดนะ ทำไมในกล้องมันจะสีดำ ครับ ฉ่ำๆเนี่ยครับ นะ เวลากินก็ใส่ข้าวสวยหน่อย อย่างนี้เลยครับกำลังหิวข้าวไปพอดีพอดีเลย เนื้อสวย พริกขี้หนูสวนเพิ่งเก็บใหม่ๆก็เลยหอมมาก เหมือนฝนจะตกด้วยไม่เป็นไรครับ เย็นสบายอากาศดี มีเมนูเด็ด ถือว่าดีมากเก็บทันไหมเนี่ย นั่งเถอะนั่งกินข้าวกัน อร่อยมาก ฉ่ำมากไหมผู้จัดการมากินข้าวเลย
จ้ะ
อร่อยมาก ยิ่งเจอกระเทียมเข้าไปอีก แซ่บหลายนะมา FC มากินตัวโรงเรียนฉ่ำมากครับ ฉ่ำแบบโคตรๆเลยครับรสชาตินี้บอกไว้เลยว่า นุ่มลึกกินกับข้าวสวยนะครับกินเป็นกับแกล้มนี่ก็ลุงเด่นบอกไว้เลยว่าสูตรนี้ต้องลองทำครับพายุมาเวียงเชียงรุ้งนะครับนี่ เวลาจะทานก็เสิร์ฟพร้อมกับ พริกขี้หนูสวนนะครับแล้วก็กระเทียมครับนะ รสชาติจะออกฉ่ำๆมากอ่ะไม่ได้เหนียวอะไรเลยครับคือทานง่ายแล้วก็ อร่อยดีสูตรวันนี้ใส่น้ำผึ้งเดือน 5ด้วยก็คือ แจ่มมากครับ มาแล้วครับบอกไว้เลยว่าสูตรนี้ ทุกคนต้องลอง โอ้มดแดงไฟครบแข่ง
ไปยังไง <laughs>
เธอกินเลย
ใหญ่ ใหญ่มาจากหน่อยโอ้ฝนกะสิมา
เดี๋ยว ฝนจะมา
อืมเขาเจ๊ชอบ ขอยืมช้อนลุงเด่นก่อน
พริกขี้หนูสวนแบบนี้นะครับ
แซ่บหลายบ่ ชิมเบิ่งดู อู
เวลากินสามชั้นมันก็อาจจะเลี่ยนอะไรไปก็กัดแตงขี้ไก่
้
อร่อยครับ ทำมาก ผมเอาแบบสามชั้นเยอะ
อืม อืม
ๆเนื้อแบบเด้งอย่างนี้เลยไหม
หอมดีมากเลย นะเนื้อหมูป่ามาทำอย่างนี้อร่อยมากเลย หนุ่มๆมั้ง
FC บอกเราจะไปหาที่ไหนนะเนี่ย
จะมา
ไปที่จังหวัดตากครับเยอะมากเลย
จากคนแล้ว
ตลาดมูเซอร์
แม่ม
กิโล100เดียวเองตลาดมูเซอร์ไปดูในเพจโรงเรียน อ๋อแล้วก็ลืม
เอียงล่ะ
ฝากเพจสำรองโรงเรียนหน่อย
อืม
ครัวโรงเรียนสัญจรใน Facebook
ค่ะ
ถ่ายจะไม่เหมือนกับเพจช่องหลักหรอกแต่ว่า ก็เก็บบรรยากาศไว้ให้ดูเข้าไปติดตามให้หน่อยครับอยากได้คนติดตามสัก 5,000 คน
ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ
เบิ้ลเลย
อืม พริกขี้หนูเธอไหม สุดยอดเลย เม็ดเล็กๆขนาดเม็ดเล็กนะ โอ้ ฝนกำลังสิมาพายุ
อร่อยจนต้องตบมือให้ตัวเองครับ
แซ่บ เข้มข้น
ลุงเด่นเดินทางมาหลายวันแล้วครับวันนี้ก็อยากจะกินอาหารแบบบ้านๆที่ต้องการอยากชิมวันนี้ลมดีกลับมาถึงบ้านอากาศดีครับบรรยากาศแจ่มใสนะครับก็ทำเมนูนี้กินก็ถือว่าโอเคนะครับอาจจะทานไม่หมดนะแต่ก็แบ่งพี่แบ่งน้องชิมกันครับลุงเด่นก็ถ้ากินเยอะกว่านี้ก็อาจจะ <laughs> อ้วนไป แต่ว่าถ้ากินแบบพออร่อยเนี่ยอร่อยมากครับมีพริก ขี้หนูสวนนะครับแล้วก็มีกระเทียมเนี่ยกระเทียมไทยกระเทียมลาวนะครับโอ้โหแบบเม็ดเล็กๆนะครับกินกับต้นหอมไปด้วยโอ้โหแบบ บอกเลยว่าแซ่บอีหลีล้ำขนาดเหมาะแต้ๆเลยครับนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ผมอยากกินผมเดินทางมาหลายวันแล้ววันนี้เป็นหมูป่าแท้ๆหนังมันก็เด้งๆครับกินกับข้าวสวยนี่โอ้โหใช้ได้เลยครับเนี่ยกินกับพริกขี้หนูสวน กินกับต้นหอมครับผมกลับมาตัดคลิป ตอนนี้ลุงเด่นบอกว่าเลยว่าหิวอีกแล้วครับเดี๋ยวอาจจะต้องไปลงไปกินข้าวอีกสักรอบหนึ่งไม่ไหวหิวข้าวครับนี่ดูก็ตัดงี้เลยครับ จิ้มลงไปผู้จัดการก็จิ้มกันไป ว่าจะกินคนละ 2-3 ชิ้นก็ไม่ไหวนะก็จัดกันไป 4-5 ชิ้นอยู่ครับวันนี้นะพริกขี้หนูสวนเข้าไปต้นหอมเข้าไป อร่อยมาก ถ้าจะให้อร่อยกว่านี้นะครับมีผักกาดดองนะผักกาดดองแบบบ้านๆนะไม่ใช่ตามตลาดนะที่แบบ พออุ้ยแม่อุ้ยคนเฒ่าคนแก่ที่เขาดองขายนะแล้วกับหน้าผักกาดนะครับโอ้โหมันจะกรอบแล้วก็จะเปรี้ยวนิดๆโอ้โหเรียกน้ำย่อยเรานี่ได้แบบสุดติ่งครับก็ โอ้ยน้ำลายไหลครับ พากไปก็หิวตามตอนนี้ผมก็มาพากอีกคืนหนึ่งเนาะผมก็มาพากตอนดึกผมก็อาจจะหิวตามใครมีโอกาสลองไปทำได้ครับหมูป่ายิ่งอร่อยมากนะไปที่ จังหวัดตากครับจะเยอะมากเลยนะแต่ตอนตลาดมูเซอร์เนี่ยขายกิโลละ100เดียวเองครับก็มีโอกาสก็ ลองมาทำสูตรนี้ดู กินกับน้ำมะตูมเย็นๆน้ำลำไยเย็นๆนี่มัน เป็นอะไรที่ perfect มากเลยครับก็นั่งชิมกันไปครับผู้จัดการก็ได้ดูอ๋ออย่าลืมฝากกดติดตามเพจใหม่ผมด้วยนะครับครัวลุงเด่นสัญจรใน Facebook นะครับที่ผมแคปไว้ให้ หน้าจอเมื่อกี้นะครับขอสัก 5,000 คนติดตามนี้ก็จะดีใจมากเลยนะครับพอดีเพจหลักผมมีปัญหา มีหลายอย่างอ่ะมันมีปัญหาผมก็ไม่แน่ใจผมก็เลยทำเพจสำรองไว้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ อะไรนะเมื่อกี้จะคุยเรื่องอะไรก็ลืมแล้วครับกินไปละกินไปพักไปหิวจนลืมครับ ก็ติดตามการมากลับมาอยู่บ้านแล้วก็จะมีภารกิจการเดินทางของผมตอนนะครับว่าจะไปในตอนฝาก ติดตามนะครับอยากจะชวนผู้จัดการไป backpack หรือว่าจะไปไหนต่อนี่ backpacker นะลองต่อติดตามครับอันนี้ก็ขออนุญาต นั่งชิมนั่งกินกันไปก่อนนะครับ
ไฟมากหนังหมูป่าแหมลุงเด่น มันต่างกับหมูบ้านเด้
เนาะ
หมูป่ามันจะหนุบหนุบหมูบ้านมันจะแบบละลายไปเลยนุ่มแล้วก็ละลายไปเลยอันนี้มันหนุบ
ถ้าคิดว่าจะทำเมนูนี้ เน้นกระเทียมไทย เน้นพริกขี้หนูสวน
จ้ะ
มะ
แซ่บ ไปแล้วค่ะ
ได้